อ้าวโยมไม่ได้ไปทำงานเหรอ
ทำงานค่ะ ทำงานที่บ้านค่ะอาจารย์
แล้วงานราชการเขาจะติดต่อยังไง
ติดต่อกันได้ค่ะ ส่งอีเมลส่งหนังสือราชการไปเหมือนทำงานที่ทำงานเลยค่ะ
เชิญก่อน
แถมแถมยังประหยัดกระดาษช่วยประหยัดงบประมาณราชการได้ด้วยค่ะ
แบบนี้ก็ไม่ได้เจอเพื่อนฝูงสิ
เจอค่ะ ประชุมงานสรุปผ่านโทรศัพท์กันทุกอาทิตย์เลยค่ะ
โอ้งานราชการทุกวันนี้ทันสมัยนะ
ค่ะ อ้าวปูสวัสดีจ้า
พี่อ้อสวัสดีค่ะ พี่อ้อรบกวนนิดนึง พี่อ้อช่วยออกเลขให้หนูหน่อยค่ะ
ได้เลยจ้าหนังสือลงนามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ลงนามทางอิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้จ้ารอสักครู่นะ ออกเลขเสร็จแล้วจ้าส่งอีเมลได้เลยไหม
ส่งเลยค่ะพี่
ส่งอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าน้องปู น้องสามารถตรวจเช็คกับหน่วยงานที่เราส่งไปได้เลยจ้า
ไวมากเลยอะพี่ ค่ะ พี่แล้วหนูต้องสำเนาเป็นกระดาษเก็บไว้ไหมอะ
ไม่ต้องแล้วจ้าเพราะเราเก็บไว้ในระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์แล้วจ้า
ดีจังเลยพี่ ขอบคุณมากนะคะพี่อ้อ
จ้า บ๊ายบายจ้า
พี่อ้อค่ะ สวัสดีค่ะ มีเรื่องรบกวนพี่อ้อหน่อยนึง คืออ้อต้องส่งหนังสือไปที่กฤษฎีกา แล้วก็เป็นหนังสือด่วนที่สุด จะรบกวนพี่อ้อช่วยออกเลขที่หนังสือให้อ้อหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
ได้ค่ะ อ้อส่งไฟล์ไปให้พี่อ้อเลยนะคะ
ค่ะ ออกเลขส่งภายนอกแล้วส่งอีเมลเลยไหมคะ
ส่งอีเมลเลยค่ะ
ส่งอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้องอ้อ น้องสามารถตรวจเช็คกับหน่วยงานที่เราส่งไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม แล้วพี่อ้อค่ะ แล้วฉบับจริงเนี่ยอ้อต้องเข้าไปส่ง เข้าไปปริ้นส่งไหมคะ หรือว่ายังไง
ไม่ต้องส่งเอกสารที่เป็นกระดาษไปแล้วค่ะน้อง ในระเบียบสำนักนายกว่าด้วยงานสารบัญล่าสุดบอกไว้ว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนหนังสือฉบับจริงจ้า
อ๋อ อ๋อ เท่ากับวันนี้เราส่งเอกสารทั้งหมดครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
จ้า
สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้าง
สบายดีค่ะ
สบายดี
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะพี่สบายดีค่ะ
เอ้ยควรพี่อ้อเช็คหนังสือของของสัปดาห์นี้ให้หน่อยค่ะว่ามีเรื่องเข้าเยอะไหม
มีหนังสือรับภายนอกเข้ามาเก้าเรื่องค่ะน้องเอ๋
โอเคงั้นเดี๋ยวเอกค่อยไล่ดูว่ามีเรื่องไหนด่วนเนาะแล้วของทางอ้อคะเป็นไงบ้างเอ่ยหนังสือที่ส่งไปถึงกฤษฎีกา
ส่งไปกฤษฎีกาพี่อ้อช่วยออกเลขแล้วก็ส่งอีเมลไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็อ้อเช็คทางกฤษฎีกาแล้วได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวคงจะติดต่อกลับมาภายในเร็วๆนี้ค่ะว่าเราจะต้องดำเนินการอะไรต่อค่ะ
ของปูล่ะคะของเรื่องที่ส่งไปที่ปปชเป็นยังไงบ้างแล้วเอ่ยมีประเด็นอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะพี่เอ๋เหลือแต่ทางกปชนัดหารือครั้งต่อไปอะค่ะ
ได้ถ้ายังไงพี่เอ๋ฝากปูประสานตามเรื่องอยู่เรื่อยๆแล้วกันเนาะ
ค่ะได้ค่ะพี่
ค่ะถ้างั้นเบื้องต้น work from home ตอนนี้เราก็ยังทำงานกันได้โอเคอยู่ไม่ยังไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ทำงานไม่มีปัญหาเลยทำงานได้เร็วกว่าเดิมด้วยแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาปริ้นเอกสารด้วยค่ะพี่เอ๋เพราะตอนนี้ทุกอย่างอยู่บนอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยอะ
ไม่มีค่ะ
ดีมากค่ะถ้างั้นก็ถ้าเรามีปัญหาอะไรไงก็เดี๋ยวเราคุยกันเรื่อยๆผ่านไลน์ผ่านซูมเนาะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะงั้นบ๊ายบาย